สวัสดีครับเหล่าสาวกปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามต่อหนึ่ง ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาล ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้แต่แรกอยู่แล้วว่าการไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมคงเป็นเรื่องยากที่จะบุกไปเอาชนะได้ ถึงแม้จะออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการได้ประตูนำเร็วตั้งแต่ต้นเกมจากมาคัส แรชฟอร์ด แต่ก็ได้แค่ขึ้นนำไปก่อนเท่านั้น เพราะที่เหลือทั้งหมดก็เป็นทางแมนซิตี้ที่บุกอยู่ข้างเดียว จนสุดท้ายก็ต้านทานเกมรุกของซิตี้เอาไว้ไม่ไหว และก็ต้องพ่ายแพ้ไปตามระเบียบ ซึ่งในเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้เล่นแย่อะไรมาก ต้องชื่นชมในความยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าที่เล่นกันได้อย่างลงตัวในทุกๆด้าน และในเกมนี้ก็ต้องชื่นชมความยอดเยี่ยมขององเดรโอนาน่าเช่นกันที่โชว์ฟอร์มซูเปอร์เซฟช่วยทีมเอาไว้หลายต่อหลายครั้ง ซึ่งถ้าไม่ได้เขาผลสกอร์อาจจะออกมาขาดกว่านี้ก็เป็นได้ และเขาก็ยังมีส่วนกับประตูขึ้นนำของทีมอีกด้วย เมื่อเป็นคนวางบอลยาวไปให้กับบรูโน่ได้อย่างแม่นยำ และจากการพ่ายแพ้ในนัดนี้ส่งผลให้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไปแล้ว สิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งถ้าแพ้อีก สอง นัด ก็จะทำลายสถิติแพ้ต่อหนึ่งฤดูกาลมากสุดของตัวเองที่ สิบสอง นัดอีกด้วย และด้วยฟอร์มที่ไม่คงที่แบบนี้คงได้ทำลายสถิติตัวเองอย่างแน่นอน และความปราชัยในเกมนี้ก็ยังทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัด ในเกมที่ขึ้นนำคู่แข่งไปก่อนในครึ่งแรก โดย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัดที่ผ่านมาจบด้วยการชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นัด และเสมอ ยี่สิบ นัด ซึ่งครั้งล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำคู่แข่งในครึ่งแรก แต่จบด้วยความปราชัยคือเกมที่พ่ายต่อเลสเตอร์ซิตี้ สามต่อห้า เมื่อเดือนกันยายน ปี สองพันสิบสี่ และเมื่อมองลึกลงไปในเกมนี้แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีระดับความห่างจากทีมลุ้นแชมป์อยู่อีกมากพอสมควร คงต้องใช้เวลาอีกนานที่จะไต่ระดับไปให้ถึงที่ตรงนั้น และจากการที่นักเตะตัวหลักบาดเจ็บหลายๆคน ก็ทำให้เทนฮากมีปัญหาในการจัดตัวอีกเหมือนเคย ซึ่งปัญหานักเตะบาดเจ็บก็เป็นปัญหาลากยาวมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลไม่จบไม่สิ้น สิ่งนี้เองก็ทำให้เทนฮากไม่อาจจัดผู้เล่นที่คิดว่าดีที่สุดของตัวเองได้สักที แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวทั้งหมด เพราะทุกทีมก็ย่อมมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนกันทั้งนั้น ก็น่าจะอยู่ที่คนเป็นโค้ชที่จะแก้ปัญหาและผ่านไปให้ได้ยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท้ายที่สุดแล้ว เอริกเทนฮากจะสามารถพาทีมกลับไปติดท็อปโฟร์ได้หรือไม่ และเขาจะมีโอกาสได้ทำทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าอีกหรือเปล่า แต่ถ้าเขายังมีโอกาสได้ทำทีมต่อไป หวังว่าฤดูกาลนี้จะเป็นบทเรียนที่ดีของเขา เพื่อนำไปปรับใช้ในฤดูกาลหน้า ส่วนในฤดูกาลนี้ก็หวังกันไปแบบนัดต่อนัด คงจะสบายใจมากกว่า สวัสดีครับ